เลื่อนขั้นแล้วเลื่อนขั้นแล้ว ครึ่งเดือนต่อมาข้าก็เลื่อนขั้นสู่จุดสูงสุดของปรมาจารย์ขั้นสูงได้สำเร็จ เป้าหมายต่อไปคือการทะลวงสู่ขั้นกำเนิด พูดตามจริงแล้ว แม้ปรมาจารย์ขั้นสูงจะแข็งแกร่ง แต่ก็ยังจัดอยู่ในกลุ่มผู้ฝึกยุทธธรรมดา ผู้แข็งแกร่งขั้นกำเนิดนั้นแตกต่างออกไป นั่นจัดอยู่ในระดับเหนือมนุษย์แล้ว เมื่อทะลวงสู่ขั้นกำเนิด จะสามารถควบคุมพลังปราณกำเนิดแท้จริง สามารถเหาะเหินเดินอากาศด้วยศาสตรา แม้กระทั่งอายุขัยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าโดยตรง เมื่อเทียบกับผู้ฝึกยุทธธรรมดาแล้ว ถือเป็น2ระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด แม้ปรมาจารย์ขั้นสูงระดับหนึ่งจะแข็งแกร่ง แต่เมื่อเผชิญหน้ากับประมุขของประเทศเช่นจักรพรรดิเซีย ก็ยังต้องก้มหัวคำนับ แต่เมื่อเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งขั้นกำเนิด แม้แต่ประมุขของประเทศเช่นจักรพรรดิเซีย ท่าทีก็จะสุภาพอ่อนน้อม หากผู้แข็งแกร่งขั้นกำเนิดต้องการ การได้รับการแต่งตั้งเป็นอ๋องต่างแซ่ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เพราะสำหรับประเทศหนึ่งแล้ว ผู้แข็งแกร่งขั้นกำเนิดแต่ละคน แทบจะเป็นดั่งอาวุธนิวเคลียร์ ผู้คนนับไม่ถ้วนใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้แข็งแกร่งขั้นกำเนิด แต่ความยากในการทะลวงสู่ขั้นกำเนิดนั้นสูงเกินไป นี่ไม่ใช่1ในหมื่น แต่เป็น1ในล้าน สำหรับเจ้าแล้ว การทะลวงสู่ขั้นกำเนิดก็มีความยากอยู่บ้างเล็กน้อย รางวัลจากการเช็คอินต่อเนื่อง 7-8 วันถูกใช้ไป ก็ยังไม่สามารถทะลวงสู่ขั้นกำเนิดได้สำเร็จ เพียงแค่จากจุดสูงสุดของปรมาจารย์ขั้นสูง กลายเป็นขีดจำกัดของปรมาจารย์ขั้นสูง แน่นอนว่าหลักฐานที่สร้างจากการกลืนกินสมบัติฟ้าดิน ขีดจำกัดปรมาจารย์ขั้นสูงของเจ้านั้นแข็งแกร่งเกินไปหน่อย ตามการประเมินของเจ้าเอง แม้จะเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งขั้นกำเนิดที่แท้จริง พลังของเจ้าในปัจจุบันก็ไม่น่าจะได้กว่ามากนัก แต่ถึงที่สุดก็ไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งขั้นกำเนิดที่แท้จริง เจ้าไม่มีความสนใจที่จะเหมือนตัวเอกเหล่านั้น ที่คอยท้าทายข้ามขั้นอยู่เรื่อยไป หากเป็นไปได้ เจ้าหวังว่าจะใช้ขอบเขตพลังกดขี่ผู้อื่นมากกว่า ใครบ้างที่อยากอยู่ข้างล่างถ้าสามารถอยู่ข้างบนได้ ข้าสัมผัสได้ว่าห่างจากขั้นกำเนิดเพียงแค่ก้าวเดียว ขาดเพียงโอกาสเดียวเท่านั้น ก็น่าจะทะลวงสู่ขั้นกำเนิดได้สำเร็จ บางทีโอกาสในการทะลวงขั้นอาจจะอยู่ในวันนี้ ระบบเช็คอินติ้งเช็คอินสำเร็จ ยินดีด้วย host ได้รับเพลิงสุริยันแท้จริง ใจเจ้าสั่นสะท้าน อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างทันที เพลิงสุริยันแท้จริง 1ใน10เพลิงเทวะในตำนาน ของแบบนี้ก็เช็คอินได้ด้วยหรือ และในขณะนั้นเอง ดวงอาทิตย์ที่ลอยเด่นอยู่บนเก้าชั้นฟ้า พลันสาดแสงเจิดจ้า ลำแสงเพลิงสุริยันแท้จริงเส้นหนึ่ง ตกลงมาจากห้วงดาราอันกว้างใหญ่ ชั่วพริบตาแสงและความร้อนอันไร้ที่สิ้นสุดสาดส่องลงบนพื้นดิน เมืองหลวงต้าเซี่ยทั้งหมดราวกับในพริบตานี้ กลายเป็นกองเพลิงที่ลุกโชติช่วง ท้องฟ้าแดงฉานไปทั่ว พื้นดินร้อนระอุจนไอระเหย ทุกคนเหงื่อไหลคลายย้อย อดไม่ได้ที่จะเงยหน้ามองไปยังทิศทางบนท้องฟ้า เห็นเพียงลำแสงสีแดงฉานพาดผ่านท้องฟ้า ราวกับดาวตก ทิ้งร่องรอยยาวเหยียดไว้บนท้องฟ้า ทั่วฟ้าเต็มไปด้วยเปลวเพลิงเจิดจ้า ราวกับเผาผลาญทุกสิ่งในโลกล่า ภาพอันน่าตกตะลึงนั้น ราวกับวันสิ้นโลกมาถึงกระทันหัน นี่ทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนในราชวงศ์ต้าเซี่ย อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงอ้าปากค้าง นั่นคือเทพเจ้าองค์ใดกำลังพิโรธหรือ ไม่ใช่นั่นดูเหมือนจะเป็นเพลิงสุริยันแท้จริงในตำนาน เพลิงสุริยันแท้จริงตกลงมายังต้าเซี่ยของเรา นี่ไม่ใช่เทพเจ้าพิโรธ แต่เป็นสวรรค์ประทานพร เพลิงสุริยันแท้จริง นั่นคือเพลิงเทวะในตำนาน แม้แต่ในบรรดาเพลิงวิเศษฟ้าดินที่เล่าขานกันมาแต่โบราณ ก็ยังสามารถติดอันดับหนึ่งในสามเพลิงที่น่าสะพรึงกลัว เพลิงเทวะที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ หากควบคุมได้ เกรงว่าคงจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานได้ในทันทีสำหรับนักปรุงยาแล้ว หากควบคุมเพลิงเทวะเช่นนี้ได้ การปรุงยาจะเหมือนดั่งเทพประทานพร ในอนาคตอาจมีหวังได้เป็นถึงปรมาจารย์โอสถ ผู้คนนับไม่ถ้วนต่างวิพากษ์วิจารณ์ ทั่วทั้งเมืองหลวงปั่นป่วนวุ่นวาย ผู้แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนต่างเคลื่อนไหวตามข่าวลือทันที ตระกูลใหญ่ต่างๆ พากันเรียกระดมพลทหารรับใช้ เหล่าผู้แข็งแกร่งจากสำนักต่างๆ ก็ออกมาจากที่พำนักทีละคน ยังมีผู้แข็งแกร่งบางคนที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ในเวลานี้ก็อดไม่ได้ที่จะเปิดเผยตัวตนออกมา แม้แต่จักรพรรดิเซียที่อยู่ในวังหลวงก็เช่นกัน ก้าวเดินออกจากตำหนัก เช่นเดียวกับผู้คนนับไม่ถ้วนในเมืองหลวง มองไปยังท้องฟ้าด้วยสีหน้าตกตะลึง เมื่อเดือนกว่าก่อน ในเมืองหลวงมีสมบัติเหมันล้ำค่าปรากฏ บัดนี้ยังมีเพลิงสวรรค์ตกลงมายังเมืองหลวง ในช่วงเวลาสั้นๆ เกิดปรากฏการณ์ประหลาดหายากถึงสองครั้งติดต่อกัน นี่เป็นลางบอกเหตุว่าราชวงศ์ต้าเซียกำลังจะรุ่งเรืองใช่หรือไม่ เรามีหวังจะได้เป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ต้าเซีย เขาสูดหายใจถี่กระชั้น ในดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น จากนั้นก็โบกมือครั้งใหญ่ สั่งการลงไปทันทีส่งคำสั่งออกไป สั่งให้กองทหารองครักษ์ปิดล้อมทั่วทั้งเมืองหลวง หากไม่ได้รับอนุญาตจากเรา ห้ามผู้ใดเข้าออก สมบัติเหมันล้ำค่าเมื่อเดือนกว่าก่อนนั้น เขาสั่งคนพลิกแผ่นดินหาก็ยังไม่พบ ในใจขุ่นเคืองยิ่งนัก เพลิงสุริยันแท้จริงในครั้งนี้ ไม่อนุญาตให้หายไปจากสายตาของเขาอีกเป็นอันขาด หลังจากที่เขาสั่งการลงไป ผู้คนนับไม่ถ้วนก็เคลื่อนไหวตาม แต่แม้กองกำลังของราชวงศ์จะแข็งแกร่ง แต่อิทธิพลน้อยใหญ่ในเมืองหลวงก็ไม่ได้ไปกว่ากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าผู้แข็งแกร่งจากสำนักต่าง หาหะแต่ละคนล้วนใจกล้าบ้าบิ่น หลายคนไม่สนใจอำนาจของราชวงศ์เลยแม้แต่น้อย เมื่อเผชิญหน้ากับของวิเศษ เช่นเพลิงสุริยันแท้จริง ต่อให้เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้เสด็จมาเอง พวกเขาก็จะไม่ยอมปล่อยไป ภายใต้สายตาจับจ้องของผู้คนนับหมื่น ลำแสงเพลิงสุริยันแท้จริงนั้นในที่สุดก็ตกลงสู่พื้นดิน ลากผ่านท้องฟ้าเมืองหลวงเป็นเส้นทางยาว จากนั้นก็มุ่งหน้าไปยังทิศทางของคุกสวรรค์แล้วตกลงไป คุกสวรรค์เพลิงสุริยันแท้จริงตกลงไปในคุกสวรรค์ ทุกคนรีบไปแย่งชิงเร็วเข้า ใครแย่งชิงเพลิงสุริยันแท้จริงได้ ผู้นั้นก็จะสามารถทะยานขึ้นฟ้าได้ในก้าวเดียว ไม่รู้ว่าใครตะโกนขึ้นมา ไม่นานผู้คนนับไม่ถ้วนก็เริ่มปั่นป่วน ในดวงตาทุกคู่ ต่างก็ส่องประกายความโลภออกมา เพลิงสุริยันคืออะไร ความจริงแล้วคนส่วนใหญ่ไม่รู้แน่ชัด พวกเขารู้เพียงเรื่องเดียว ขอเพียงพวกเขาควบคุมเพลิงสุริยันแท้จริงได้ พวกเขาก็จะสามารถทะยานขึ้นฟ้าได้ในก้าวเดียว สามารถมีพลังยุทธไร้เทียมทาน สามารถเพลิดเพลินกับความรุ่งเรืองและมั่งคั่งไม่สิ้นสุด แม้กระทั่งกลายเป็นเทพเจ้าแห่งราชวงศ์ต้าเซีย ส่วนจะสามารถแย่งชิงเพลิงสุริยันแท้จริงท่ามกลางผู้คนนับไม่ถ้วนได้สำเร็จหรือไม่ หรือหลังจากแย่งชิงเพลิงสุริยันแท้จริงได้แล้ว จะควบคุมมันอย่างไร คำถามเหล่านี้พวกเขาไม่เคยคิดถึงเลย ในหัวของพวกเขาตอนนี้มีเพียงความคิดเดียว เพลิงสุริยันแท้จริงควรเป็นของพวกเขา วินาทีต่อมา ก็มีผู้คนนับไม่ถ้วน พุ่งไปยังทิศทางของคุกสวรรค์อย่างบ้าคลั่ง เมื่อเห็นภาพเช่นนี้ ผู้คุมคุกสวรรค์ก็ตื่นตระหนกราวกับเผชิญหน้าศัตรูตัวฉกาจสกัดกั้นพวกเขาไว้ปิดประตูใหญ่คุกสวรรค์ห้ามผู้ใดเข้ามาเด็ดขาดพัสดีอุชีตะโกนลั่นด้วยความโกรธผู้คุมจำนวนมากสวมเกราะถืออาวุธยืนหยัดปกป้องหน้าประตูคุกสวรรค์อย่างสุดชีวิตคุกสวรรค์ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการป้องกันแน่นหนาที่สุดในเมืองหลวงแต่เมื่อเผชิญหน้ากับการจู่โจมอย่างบ้าคลั่งของผู้คนนับไม่ถ้วนเหล่านี้ผู้คุมคุกสวรรค์ก็ยังดูอ่อนแอเกินไปเพราะคนเหล่านี้ไม่ใช่แค่คนธรรมดาแต่ส่วนใหญ่กลับเป็นยอดฝีมือจากกองกำลังต่าง หาหะในจำนวนนั้นยังมีปรมาจารย์ผู้แข็งแกร่งอยู่ไม่น้อยพวกเขาแต่ละคนมีพลังน่าทึ่งเมื่อรวมตัวกันยิ่งราวกับกระแสน้ำเชี่ยวกรากแม้กำแพงทองแดงกำแพงเหล็ก ก็ไม่อาจหยุดยั้งฝีเท้าของพวกเขาได้ตูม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 พร้อมกับเสียงระเบิดดังสนั่นติดต่อกันประตูใหญ่คุกสวรรค์ที่หล่อด้วยเหล็กกล้าไม่นานก็พังทลายเสียหายเหล่าผู้คุมคุกสวรรค์ก็ถูกกระแทกจนกระจัดกระจายผู้ฝึกยุทธนับไม่ถ้วนพากันกรูกันเข้าไปในคุกสวรรค์บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว ทุกคนบ้าไปหมดแล้วพัสดีอุชีนั่งทรุดลงกับพื้นเขามองภาพความบ้าคลั่งตรงหน้าด้วยสีหน้าเหม่อลอยพึมพำกับตัวเอง ดูเหมือนว่าครั้งนี้เรื่องราวจะใหญ่โตเกินไปหน่อยเจ้านั่งขัดสมาธิอยู่บนชั้น5ของคุกสวรรค์ในดวงตาฉายแววกลัดกลุ้มเล็กน้อยแม้จะไม่ได้ออกไปแต่เสียงอึกทึกครึกโครมจากภายนอกก็ยังคงดังเข้ามาในหูของเจ้าอย่างชัดเจนไม่ต้องคิดก็รู้ ว่าตอนนี้ข้างนอกคงจะคึกคักน่าดูตอนนี้เจ้าเพียงต้องการตั้งมั่นเช็คอินอย่างเงียบ หาหะการดึงดูดความสนใจมากเกินไปย่อมไม่สอดคล้องกับแผนของเจ้าแต่เมื่อมองดูเพลิงสุริยันที่ตกลงมาจากฟ้าเบื้องหน้าแววกลัดกลุ้มในดวงตาก็หายไปในพริบตาเพลิงสุริยันแท้จริงหนึ่งใน10เพลิงเทวะในตำนานเพียงตระกูลอีกาทองคำเท่านั้นที่สามารถควบคุมเพลิงเทวะอันสูงส่งนี้ได้แม้เบื้องหน้าจะมีเพียงเส้นเดียวแต่คุณค่าของเส้นนี้กลับประเมินค่ามิได้ในบรรดารางวัลมากมายที่เจ้าเช็คอินได้มีเพียงกายศักดิ์สิทธิ์เหมันที่ได้รับจากการเช็คอินครั้งแรกเท่านั้นที่สามารถเทียบเคียงได้เพื่อเพลิงสุริยันแท้จริงเส้นนี้อย่าว่าแต่สร้างความวุ่นวายเล็กน้อยเลยต่อให้พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินทั้งราชวงศ์เจ้าก็ยังรู้สึกว่าคุ้มค่ามากช่างเถอะสร้างความวุ่นวายเล็กน้อยเท่านั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรยังไงก็ไม่มีใครรู้ว่านี่เป็นฝีมือข้าถ้าลงสู่ขั้นกำเนิดก่อนแล้วค่อยว่ากันใจคิดพลัน ควบคุมเพลิงสุริยันแท้จริงเส้นนี้ทันทีครั้งนี้เจ้าก็ไม่กล้าโยนเข้าปากโดยตรงเพราะเพลิงสุริยันไม่เหมือนของวิเศษทั่วไปหากพลาดพลั้งอาจถึงแก่ชีวิตได้จริง หาหะพร้อมกับการได้รับเพลิงสุริยันแท้จริงเส้นนี้เจ้าก็ได้รับวิธีการควบคุมที่เข้าคู่กันมาด้วยค่อยๆควบคุมเพลิงสุริยันแท้จริงเส้นนี้ให้หลอมรวมเข้าสู่หว่างคิ้วไม่นานก็เหลือเพียงเปลวเพลิงสีแดงฉานดอกหนึ่งเมื่อเพลิงสุริยันแท้จริงค่อยๆหลอมรวมเข้าสู่ร่างกายของเจ้าพลันระเบิดพลังงานเปลวเพลิงอันน่าสะพรึงกลัวเกินบรรยายออกมาแม้แต่ผิวภายนอกก็ปรากฏเปลวเพลิงลุกโชติช่วงทั้งร่างพลันกลายเป็นดวงอาทิตย์ขนาดมหึมาด้วยความช่วยเหลือของเพลิงสุริยันแท้จริงคอขวดที่เคยขัดขวางเจ้ามาตลอดก็ไม่อาจเป็นอุปสรรคต่อเจ้าได้อีกต่อไปเพียงได้ยินเสียงดังปังราวกับมีเยื่อบางๆที่มองไม่เห็นถูกทลายลง เจ้ายังไม่รู้สึกว่าออกแรงเท่าไหร่ด่านขั้นกำเนิดที่ผู้ฝึกยุทธนับไม่ถ้วนใช้ทั้งชีวิตก็ยังไม่อาจทะลวงผ่านได้เจ้าก็ก้าวข้ามไปได้อย่างง่ายดายปราศจากความยากลำบากใดๆทั้งสิ้นขั้นกำเนิดสัมผัสได้ถึงพลังปราณหมันในร่างกายที่เปลี่ยนเป็นพลังปราณกำเนิดอย่างรวดเร็วพร้อมกันนั้นทั้งร่างกายก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงเกิดใหม่ทุกด้านล้วนเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าทึ่งอายุขัยก็ยืดออกไปอย่างมากจึงได้รู้สึกอย่างแท้จริง ว่าตนเองได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นกำเนิดแล้วหลังจากเลื่อนขั้นสู่กำเนิดโลกทั้งใบดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างมากพลังธาตุต่างๆที่ล่องลอยอยู่ในฟ้าดินพลังปราณฟ้าดินบัดนี้ดูเหมือนจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าไม่น่าแปลกใจที่มีคำกล่าวมาตลอดว่าทะลวงสู่ขั้นกำเนิดจึงจะถือว่าก้าวเข้าสู่ประตูแห่งการบำเพ็ญเพียรอย่างแท้จริงเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนแข็งแกร่งขึ้นมากจริง หาหะแต่ก็ไม่มากนัก พอประมาณก็ราว10 เท่าเห็นจะได้ในใจเจ้าค่อนข้างพอใจเช็คอินอย่างยากลำบากมาเกือบ2 เดือนบัดนี้ในที่สุดก็พอจะมีพลังป้องกันตัวอยู่บ้างไม่ง่ายเลยจริง หาหะแน่นอนว่า10 เท่าที่กล่าวถึงนี้ไม่ได้นับรวมเพลิงสุริยันแท้จริงเข้าไปด้วยแม้เพลิงสุริยันแท้จริงเส้นนี้จะมีไม่มากแต่หากระเบิดพลังออกมาอย่างกระทันหันต่อให้เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเจ้าในตอนนี้10 เท่าก็อาจจะต้านทานไม่ไหวและในขณะนั้นเองเสียงโห่ร้องดังเข้ามาในคุกสวรรค์เห็นเพียงผู้ฝึกยุทธนับไม่ถ้วนหลั่งไหลเข้ามาใบหน้าแต่ละคนบิดเบี้ยวและบ้าคลั่งในดวงตาทุกคู่เต็มไปด้วยความโลภอันป่วยไข้แม้แต่ชั้น4ของคุกสวรรค์ที่หนาวเหน็บจนแทงกระดูกก็ไม่อาจทำให้พวกเขาสงบลงได้ไม่นาน พวกเขาก็แย่งกันพุ่งเข้าไปในชั้น5ของคุกสวรรค์เมื่อเห็นเจ้าที่นั่งขัดสมาธิอยู่ในห้องขังบนชั้น5ของคุกสวรรค์ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อยดูเหมือนจะไม่คาดคิดว่าที่นี่ยังมีคนอยู่ไอ้หนูรีบบอกมาเพลิงสุริยันแท้จริงตกลงที่ไหนนักรบวัยกลางคนผู้หนึ่งเสียงดังราวฟ้าผ่าตะคอกถามทันทีพวกข้าตามรอยเพลิงสุริยันแท้จริงมาตลอดทางจนถึงที่นี่จึงคลาดร่องรอยไปบอกมาเพลิงสุริยันแท้จริงถูกเจ้าซ่อนไว้ใช่หรือไม่ชายชราในชุดดำคนหนึ่งมองอย่างเย็นชาราวกับงูพิษจ้องเขม็งไปที่ชูเสวียนในห้องขังนั่นเป็นของของข้า ไอ้หนูเจ้าอย่าไม่รู้จักที่ตายชายร่างกำยำหัวล้านผู้หนึ่งหยาบคายอย่างยิ่งพร้อมกับเสียงพูดดังขึ้นเขาก็ชกหมัดไปยังประตูห้องขังพังทลายลงทันที ขอบเขตเจตจำนงที่จับต้องได้พุ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่งทันทีเมื่อเผชิญหน้ากับสายตาที่ไม่เป็นมิตรเหล่านั้นเจ้ากลับสงบนิ่งบนใบหน้าที่หล่อเหลานั้นมองไม่เห็นความตื่นตระหนกแม้แต่น้อยแม้กระทั่งยังมองสำรวจทุกคนอย่างละเอียดผู้ที่พุ่งเข้ามาในชั้น5ของคุกสวรรค์เป็นกลุ่มแรกไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นยอดฝีมือในหมู่ผู้ฝึกยุทธจำนวนมากอย่างน้อยที่สุดก็มีพลังบำเพ็ญระดับกลาง3ขั้นหากอยู่ในโลกภายนอกล้วนเป็นยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงในจำนวนนั้นปรมาจารย์ผู้แข็งแกร่งมีจำนวนเกือบครึ่งแม้กระทั่งยังมีปรมาจารย์ขั้นสูงระดับ1-2คนชายชราในชุดนักพรตผมขาวโพลนผู้หนึ่งและหญิงชราในชุดดำที่ทั้งร่างมีกลิ่นอายเย็นเยือกถึงขีดสุดน้องชายผู้นี้เพลิงสุริยันแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะเอาไปได้มอบออกมาเถอะ ขอเพียงมอบเพลิงสุริยันแท้จริงออกมา นักพรตเสวียนเจินแห่งสำนักไทสวีผู้นี้รับรองความปลอดภัยของเจ้า แม้คำพูดของนักพรตชราจะสุภาพ แต่แววตากลับคมกริบยิ่งนัก ไอ้หนูคงเคยได้ยินชื่อเสียง ของสำนักพิสูอสูรพวกเรามาบ้าง ข้าคือผู้พิทักษ์ของสำนักพิสูอสูร หากเจ้ายังไม่ยอมเปิดปาก อย่าหาว่าข้าลงมือ ถึงตอนนั้นจะทำให้เจ้าอยากตายก็ไม่ได้ตาย อยากอยู่ก็ไม่ได้อยู่ หญิงชราในชุดดำผู้นั้นใบหน้าเต็มไปด้วยจิตสังหาร ขณะพูดก็ก้าวเดินเข้ามาหาชูเสวียนทีละก้าว หมายถึงสิ่งนี้หรือ เจ้าแย้มยิ้มเล็กน้อย จากนั้นก็ยกมือขวาขึ้น ในฝ่ามือพลันปรากฏเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เจิดจ้าเส้นหนึ่ง เพลิงสุริยันแท้จริง สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายร้อนแรงที่ทำให้วิญญาณสั่นสะท้าน ผู้ฝึกยุทธทุกคนที่อยู่ในที่นั้น อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างเป็นประกาย ไอ้หนูรีบให้ข้า ไม่ให้ข้านั่นมันของข้า พวกเขาแต่ละคนคำรามลั่น อดรนทนไม่ไหวอีกต่อไป พุ่งเข้ามาข้างหน้าทันที ยิ่งไปกว่านั้นบางคนถึงกับลงมือต่อสู้กันโดยตรง ชั่วขณะหนึ่งเลือดสาดกระเซ็น ส่วนเจ้าที่ยังเยาว์วัย ไม่มีใครในที่นั้นมองเจ้าอยู่ในสายตาเลย ในสายตาของทุกคน เจ้าเป็นเพียงคนธรรมดาที่โชคดีเหมือนเหยียบขี้หมา ช่างเป็นคนตายเพื่อทรัพย์สินนกตายเพื่ออาหารเสียจริง เจ้าส่ายหัวถ้าพวกเจ้าอยากได้นัก นั้นก็ให้พวกเจ้าไป สิ้นเสียงพูด เจ้าโยนมือขวาเบา หาหะเพลิงสุริยันแท้จริงเส้นนั้นก็ลอยไปข้างหน้าทันที ในฝ่ามือของชูเสวียน เพลิงสุริยันแท้จริงเส้นนี้เชื่องเชื่ออย่างยิ่ง ราวกับลูกแมวที่เลี้ยงไว้ในบ้าน แต่เมื่อหลุดจากฝ่ามือของเจ้า ลูกแมวที่เชื่องเชื่ออย่างยิ่งตัวนี้ กลับกลายร่างเป็นอสูรร้ายบรรลือโลกที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหาร เสียงระเบิดดังสนั่น เปลวเพลิงอันไร้ขอบเขตพวยพุ่งพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง ในชั่วพริบตา ทั้งชั้น5ของคุกสวรรค์กลายเป็นทะเลเพลิง นี่ไม่ใช่เปลวเพลิงธรรมดา แต่เกิดจากเพลิงสุริยันแท้จริงเพลิงเทวะอันสูงส่ง พลังทำลายล้างย่อมจินตนาการได้ ผู้ฝึกยุทธทุกคนที่เข้ามาในชั้น5ของคุกสวรรค์ นับรวมทุกคน รวมถึงปรมาจารย์ผู้แข็งแกร่งเหล่านั้น และปรมาจารย์ขั้นสูงระดับหนึ่งผู้มีชื่อเสียงทั้งสองคนนั้น ในพริบตาก็ถูกเผาตายในทะเลเพลิงทั้งหมด ไม่มีพลังต่อต้านแม้แต่น้อย ภายใต้การเผาไหม้ของเปลวเพลิงอันน่าสะพรึงกลัวนั้น กระดูกของพวกเขาก็ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านไปด้วย และเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงนั้นก็ไม่ได้ดับลง กลับยิ่งลุกโหมรุนแรงขึ้น จากนั้นก็กลายเป็นมังกรเพลิงคำรามทีละตัว ในเวลาไม่ถึงครึ่งก้านธูปผู้ฝึกยุทธทุกคนที่พุ่งเข้ามาในคุกสวรรค์ล้วนถูกเผาตายในทะเลเพลิง นี่ จักรพรรดิเซียผู้เพิ่งนำทัพใหญ่มาถึงหน้าประตูคุกสวรรค์หยุดฝีเท้ากระทันหัน เมื่อเห็นคุกสวรรค์ที่กลายเป็นทะเลเพลิงในดวงตาอดไม่ได้ที่จะฉายแววหวาดกลัวที่ยากจะปิดบัง และเหล่าผู้แข็งแกร่งทางยุทธจากกองกำลังต่าง หาหะก็ล้วนมีสีหน้าหวาดผวาเช่นกัน พวกเขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจน ถึงพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวของเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงนี้ หากก้าวเข้าสู่ทะเลเพลิง แม้พวกเขาจะมีพลังบำเพ็ญสูงส่งเพียงใด ก็จะเผชิญหน้ากับความเป็นความตายในทันที ไม่มีใครกล้าก้าวเท้าออกไปแม้แต่ก้าวเดียว สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกตะลึงยิ่งกว่าคือ แม้ทั้งคุกสวรรค์จะกลายเป็นทะเลเพลิง แต่เหล่านักโทษและผู้คุมในคุกสวรรค์กลับไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย เพียงแค่ถูกกักบริเวณไว้ชั่วคราวเท่านั้น ความทรงจำบางอย่างที่ถูกปิดผนึกไว้ในคุกสวรรค์ผุดขึ้นมาในใจอีกครั้ง รวมถึงจักรพรรดิเซียด้วย ผู้แข็งแกร่งรุ่นเก่าต่างก็อดไม่ได้ที่จะหน้าเปลี่ยนสี รู้สึกขนหัวลุกโดยไม่รู้ตัว พวกเขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าคุกสวรรค์คือสถานที่ใดสำหรับผู้คนจำนวนมากในราชวงศ์ต้าเซียนี่คือดินแดนต้องห้ามที่ไม่ควรย่างกรายเข้าไปเล่ากันว่าคุกสวรรค์มีความน่าสะพรึงกลัวอย่างใหญ่หลวงไฟไหม้ครั้งใหญ่นี้ลุกลามอยู่1วัน1คืนจนกระทั่งไฟมอดดับลงก็ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปในคุกสวรรค์แม้แต่ก้าวเดียวเพราะในช่วงเวลานี้ตำนานต่างๆเกี่ยวกับคุกสวรรค์ได้แพร่สะพัดออกไปอย่างสิ้นเชิงแล้วทุกคนต่างเข้าใจถึงความน่าสะพรึงกลัวของคุกสวรรค์และเมื่อเวลาผ่านไปนานขนาดนี้หลายคนก็เริ่มได้สติของวิเศษเช่นเพลิงสุริยันแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะแตะต้องได้อย่าว่าแต่พวกเขาจะแย่งชิงมาได้หรือไม่แม้จะแย่งชิงมาได้พวกเขาก็ควบคุมไม่ได้แม้จะควบคุมได้พวกเขาก็รักษาไว้ไม่ได้อย่างแน่นอนดังนั้นพวกเขาต้องการใช้โอกาสนี้ทะยานขึ้นฟ้าความเป็นไปได้นั้นน้อยนิดเหลือเกินการต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อสิ่งนี้ไม่คุ้มค่าเลยแน่นอนว่ายังมีบางคนที่ไม่ยอมแพ้แต่เมื่อมองดูคุกสวรรค์ที่ดำมืดทั้งหลังราวกับห้วงเวจีพวกเขาก็ยังคงลังเลที่จะก้าวเข้าไปจนกระทั่ง3วันต่อมาคุกสวรรค์จึงได้ต้อนรับแขกที่ไม่ได้รับเชิญกลุ่มหนึ่งองค์ชายใหญ่ท่านมาได้อย่างไรเมื่อเห็นชายหนุ่มผู้นำหน้าพัสดีอุชีแห่งคุกสวรรค์มีสีหน้าตกตะลึงเขาไม่คาดคิดเลยว่าองค์ชายใหญ่ผู้ซึ่งมีข่าวลือว่ากำลังจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาทผู้นี้จะย่างกรายเข้ามาในสถานที่อัปมงคลเช่นคุกสวรรค์องค์ชายใหญ่เหลือบมองเขาอย่างเย่อหยิ่งไม่สนใจคำถามของอูฉีเพียงแค่ถามอย่างเย็นชาว่า3วันนี้คุกสวรรค์มีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้นหรือไม่ไม่มีทุกอย่างเป็นปกติเหมือนเช่นเคยอูชีตอบอย่างนอบน้อมและพบร่องรอยของเพลิงสุริยันแท้จริงหรือไม่องค์ชายใหญ่ถามอีกครั้งก็ไม่พบอูชีส่ายหน้ายิ้มคืนหากมี ผู้น้อยไหนเลยจะกล้าปิดบังไม่รายงานชั้นล่างๆของคุกสวรรค์ในดวงตาของชูเหมิงฉายแววผิดหวังแต่นี่ก็อยู่ในความคาดหมายของเขาแล้วหากพบเพลิงสุริยันแท้จริงๆหาหะเกรงว่าคงจะถูกนำไปถวายให้เสด็จพ่อในทันทีไหนเลยจะมีส่วนของเขาถูกต้องชูเหมิงย่างกรายเข้าคุกสวรรค์ครั้งนี้ก็เพื่อเพลิงสุริยันแท้จริงในฐานะองค์ชายใหญ่แห่งราชวงศ์ต้าเซียเขามีคุณสมบัติยอดเยี่ยมในทุกด้านเหตุที่ยังไม่ได้เป็นรัชทายาทกลับถูกเจ้าน้องหกผู้นี้แซงหน้าไปก็เพราะเขามีข้อบกพร่องอย่างใหญ่หลวงพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียรย่ำแย่เกินไปในโลกที่ผู้แข็งแกร่งเหาะเหินเดินอากาศได้เช่นนี้ผู้สืบทอดราชบัลลังก์มีพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียรย่ำแย่ถือเป็นปัญหาที่ร้ายแรงอย่างยิ่งจูเหมิงไม่ใช่ไม่อยากแก้ไขหลายปีมานี้เขาก็พยายามทุกวิถีทางยาอายุวัฒนะนานาชนิดกินไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่แต่ก็ทำได้เพียงเลื่อนขั้นสู่ระดับ7อย่างยากลำบากกลับไม่อาจทะลวงผ่านระดับกลาง3ขั้นได้ด้วยซ้ำลองคิดดูสิว่าพรสวรรค์ของเขาย่ำแย่ถึงขนาดไหนแต่การปรากฏตัวของเพลิงสุริยันแท้จริงกลับมอบทางออกใหม่ให้แก่เขาขอเพียงควบคุมเพลิงสุริยันแท้จริงได้เขาไม่เพียงแต่จะสามารถแก้ไขข้อบกพร่องได้เผลอๆอาจจะสามารถใช้โอกาสนี้ทะยานขึ้นฟ้าได้ในก้าวเดียวแน่นอนว่าเขาก็รู้ถึงความเสี่ยงดังนั้น3วันนี้เขาจึงเตรียมการอย่างขมักเขม้นมาโดยตลอดบัดนี้ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วเขาจึงกล้าย่างกรายเข้าคุกสวรรค์ต่อไปก็ขอฝากทุกท่านด้วยชูเหมิงมองไปยังคน9คนที่อยู่ข้างหลังเขาแตกต่างจากท่าทีเย่อหยิ่งเมื่อเผชิญหน้ากับอูฉีต่อคน9คนนี้เขาไม่เพียงแต่มีท่าทีสุภาพแม้กระทั่งยังโค้งคำนับด้วยนิสัยเย่อหยิ่งของเขานี่ถือว่าหาได้ยากยิ่งแต่ฐานะของคน9คนนี้ก็ไม่ธรรมดาจริง หาหะล้วนเป็นผู้ช่วยที่เขาใช้เงินจำนวนมากจ้างมาใน9คนนี้มีปรมาจารย์ระดับ2 6คนปรมาจารย์ขั้นสูงระดับ1 2คนแม้กระทั่งยังมีผู้ที่มีพลังระดับครึ่งก้าวสู่ขั้นกำเนิดอยู่1คนท่านพ่อตา การเดินทางของลูกเขยครั้งนี้ชีวิตและความตายฝากไว้ในมือท่านแล้วเมื่อมองไปยังชายในชุดสีฟ้าอ่อนที่ยืนอยู่หน้าสุดชูเหมิงมีท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งขึ้นชายในชุดสีฟ้าอ่อนผู้นี้ ก็คือประมุขตระกูลฟางฟางซิงอี้1ใน8ตระกูลใหญ่แห่งราชวงศ์ต้าเซียผู้มีพลังระดับครึ่งก้าวสู่ขั้นกำเนิดครึ่งก้าวสู่ขั้นกำเนิดแม้จะไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งขั้นกำเนิดที่แท้จริงแต่ก็ก้าวไปข้างหน้าแล้วครึ่งก้าวแตกต่างจากปรมาจารย์ขั้นสูงระดับหนึ่งทั่วไปอย่างสิ้นเชิงพูดตามจริงหากทั้งสองไม่ใช่พ่อตากับลูกเขยองค์ชายเช่นชูเหมิง ไม่มีทางเชิญผู้แข็งแกร่งระดับครึ่งก้าวสู่ขั้นกำเนิดเช่นเขามาลงมือได้แต่เมื่อเป็นพ่อตากับลูกเขยก็เป็นเรื่องปกติเพราะขอเพียงชูเหมิงขึ้นครองราชย์ได้สำเร็จฟางซิงอี้ไม่เพียงแต่จะได้เป็นราชบุตรเขยทั้งตระกูลฟางก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกขอเพียงไม่เข้าไปในชั้นที่9ข้ารับรองความปลอดภัยของเจ้าฟางซิงอี้พยักหน้าเล็กน้อยพูดด้วยสีหน้าสงบ แม้น้ำเสียงของเขาจะเรียบเฉยแต่กลับหนักแน่นยิ่งนักคนทั่วไปไม่รู้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของคุกสวรรค์แต่ผู้แข็งแกร่งเช่นเขากลับรู้ดีสถานที่ที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงของคุกสวรรค์คือชั้นที่9ขอเพียงไม่เข้าไปในชั้นที่9แม้จะเผชิญกับอันตรายบ้างเขาก็มั่นใจว่าจะสามารถปกป้องชูเหมิงให้ปลอดภัยได้ขอบคุณท่านพ่อตา เมื่อได้รับการรับรองจากฟางซิงอี้ชูเหมิงก็ดีใจอย่างยิ่งความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีก3ส่วนความจริงแล้วทั้งสองได้ตกลงกันเป็นการส่วนตัวแล้วหากพบเพลิงสุริยันแท้จริงพวกเขาจะแบ่งกันคนละครึ่งชูเหมิงสามารถแก้ไขปัญหาพรสวรรค์ย่ำแย่ได้ฟางซิงอี้ก็สามารถใช้โอกาสนี้ทะลวงสู่ขั้นกำเนิดได้เรียกได้ว่าสมหวังทั้งสองฝ่ายองค์ชายใหญ่ชูเหมิงประมุขตระกูลฟางฟางซิงอี้1ใน8ตระกูลใหญ่ปรมาจารย์ระดับ2 6คนปรมาจารย์ขั้นสูงระดับ1 2คนและยังมีผู้มีพลังระดับครึ่งก้าวสู่ขั้นกำเนิดอีก1คนดูเหมือนว่าพี่ชายของข้าผู้นี้จะทุ่มทุนไม่น้อยเลยทีเดียวทันทีที่กลุ่มขององค์ชายใหญ่ชูเหมิงเข้าสู่คุกสวรรค์อูชีก็ได้ส่งข่าวให้เจ้าผ่านช่องทางลับแล้วตอนนี้ขอเพียงเจ้าซ่อนตัวกลุ่มของชูเหมิงก็ต้องกลับไปมือเปล่าอย่างแน่นอนโครงสร้างภายในคุกสวรรค์ซับซ้อนประกอบกับตอนนี้เจ้าเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นกำเนิดแล้วขอเพียงตั้งใจซ่อนตัวคนทั่วไปไม่มีทางหาเจอ แต่ครั้งนี้ผู้ที่มาคือองค์ชายใหญ่ชูเหมิงเมื่อนึกถึงเมื่อไม่นานมานี้นักฆ่าคู่ชายหญิงที่ถูกเจ้าบทขยี้จนเป็นเถ้าถ่านในดวงตาอดไม่ได้ที่จะฉายแววประหลาดเจ้าขี้เกียจเกินกว่าจะออกไปหาเรื่องชูเหมิงแต่ถ้าอีกฝ่ายส่งตัวเองมาถึงที่เจ้าก็จะไม่เกรงใจอย่างแน่นอนเมื่อคิดถึงตรงนี้ มุมปากของเจ้าก็ปรากฏรอยยิ้มจากนั้นก็หลับตาลงบำเพ็ญเพียรต่อไปอย่างสงบจนกระทั่งผ่านไปเกือบ2 ครึ่งชั่วโมงกลุ่มคนจึงค่อยๆย่องเข้ามาในชั้น5ไม่แปลกที่พวกเขาจะระมัดระวังเช่นนี้ไฟไหม้ครั้งใหญ่เมื่อ3 วันก่อนนั้นน่าสะพรึงกลัวเกินไป ผู้ฝึกยุทธจากกองกำลังต่างๆหลายพันคนไม่มีผู้รอดชีวิต ในจำนวนนั้นปรมาจารย์ผู้แข็งแกร่งมีจำนวนมากถึง100 คน ไฟไหม้ครั้งนั้นเกือบจะทำลายล้างยอดฝีมือ1 ใน 3ของเมืองหลวงต้าเซีย พวกเขาไหนเลยจะไม่ระมัดระวัง ตรงนั้นดูเหมือนจะมีคน ทันใดนั้นมีคนร้องอุทานขึ้น ทุกคนเมื่อได้ยินก็อดไม่ได้ที่จะใจเต้นระทึก แล้วก็เงยหน้ามองพร้อมกัน ไม่นานพวกเขาก็แน่ใจ ว่าในห้องขังด้านหน้ามีคนอยู่จริง หาหะคนผู้นี้ดูคุ้นๆอย่างไรชอบกล องค์ชายใหญ่ชูเหมิงขมวดคิ้วเล็กน้อย ในดวงตาฉายแววสงสัย เมื่อเทียบกับ2 เดือนก่อน ด้วยระดับพลังบำเพ็ญในปัจจุบัน สภาพจิตใจและพลังงานย่อมแตกต่างกันอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเลื่อนขั้นสู่สิ่งมีชีวิตขั้นกำเนิด ความรู้สึกที่มอบให้แก่ผู้อื่นก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ชูเหมิงก็ยังคงจำตัวตนของเจ้าได้อย่างรวดเร็ว แต่ถึงที่สุดความเป็นพี่น้องก็ยังคงอยู่ เจ้าคือชูเสวียน เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ชูเหมิงเบิกตากว้างทันที เขาไม่คาดคิดเลยว่าจะมาเจอเจ้าที่นี่ ตอนแรกที่เจ้าถูกโยนเข้าคุกสวรรค์ เขาก็เป็นห่วงมากจริง หาหะมิฉะนั้นคงไม่จ้างนักฆ่าคู่ชายหญิงมามอบความอบอุ่น เพียงแต่ต่อมานักฆ่าคู่ชายหญิงหายตัวไปอย่างลึกลับ ในใจเขาก็หวาดระแวง จึงได้เงียบไปพักหนึ่ง จากนั้นเพลิงสุริยันแท้จริงก็ปรากฏตัว ความสนใจทั้งหมดของเขาถูกดึงดูดโดยเพลิงสุริยันแท้จริง จนกระทั่งบัดนี้ เขาจึงนึกขึ้นได้ว่ายังมีน้องหกอีกคนที่ถูกขังอยู่ในคุกสวรรค์นี้ท่านพี่พูดเล่นแล้วข้าไม่อยู่ที่นี่แล้วควรจะอยู่ที่ไหน เจ้าลืมตาขึ้น พูดอย่างไม่รีบร้อน กลับกันท่านพี่ต่างหากที่จู่ๆก็มาที่คุกสวรรค์ ตั้งใจจะเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนข้าหรือ